การให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติด้านพืชปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อำเภอเมืองมหาสารคาม ขั้นตอนการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติด้านพืช หนึ่ง ติดตามสถานการณ์การเกิดภัยพิบัติ สอง ขณะเกิดภัยพิบัติ จัดชุดเฉพาะกิจลงพื้นที่ประสบภัยให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นแก่เกษตรกรที่ประสบภัย รวมถึงออกเยี่ยมเยียนให้คำแนะนำการดูแลรักษาพืชผลทางการเกษตรที่ประสบภัยและสำรวจความเสียหายเบื้องต้น สาม รายงานสถานการณ์เบื้องต้น ให้นายอำเภอ เกษตรจังหวัดทราบ จังหวัดมหาสารคาม ประกาศเรื่องเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน อุทกภัย ในพื้นที่อำเภอเมืองมหาสารคาม ประกาศณวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และฉบับเพิ่มเติมประกาศณวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่ เกษตรกรยื่นแบบขอรับความช่วยเหลือ กส ศูนย์หนึ่ง เกษตรกรแจ้งความเสียหายตามแบบยื่นความจำนงขอรับการช่วยเหลือ กส ศูนย์หนึ่ง พร้อมลงลายมือชื่อไว้เป็นหลักฐานให้แก่เจ้าหน้าที่ระดับหมู่บ้านหรือตำบลหรือเทศบาลประจำท้องที่ ผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันหรือนายกอบต.หรือนายกเทศมนตรีประจำท้องที่ต้องพิจารณาและลงชื่อรับรองความเสียหายในแบบรับความจำนงขอรับการช่วยเหลือ กส ศูนย์หนึ่ง ห้า คณะอนุกรรมการตรวจสอบความเสียหายด้านการเกษตรระดับหมู่บ้านและตำบลดำเนินการตรวจสอบและรับรองข้อมูลความเสียหาย เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเกษตรกรว่าได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้กับหน่วยงานที่รับผิดชอบและคุณสมบัติของเกษตรกรที่ได้รับการช่วยเหลือเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดหรือไม่ พร้อมประเมินความเสียหายตามแบบกส ศูนย์หนึ่ง ตามระเบียบกระทรวงการคลังหลักเกณฑ์และอัตราให้ความช่วยเหลือ หก บันทึกข้อมูลเข้าโปรแกรมการให้ความช่วยเหลือในระบบข้อมูลเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติ และประมวลผลตามแบบกส ศูนย์สอง เจ็ด ทำการประชาคมและนำข้อมูลความเสียหายไปปิดประกาศในสถานที่ราชการหรือที่ทำการผู้ใหญ่บ้านกำนันไม่น้อยกว่า สาม วันทำการ แปด สำนักงานเกษตรอำเภอ จัดทำรายละเอียดเสนอคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติอำเภอ กชพอ.